ง่ายนักหรือ กับการที่ฉันลืมเธอ มันง่ายเสมอ สำหรับคนใจหิน ค่ามันต่าง ต่างกันราวฟ้าดิน รักเกิดจากปลายลิ้น กับรักที่มาจากใจ ใช่สินะ ก็เราใช่เนื้อคู่กัน จึงต้องมีอันทำให้พันแปรไป แล้วจะต้อง สร้างตัวไม่เสียเหงื่อใคร ถ้ารู้เธอเหนือคู่ใคร จะเก็บใจเลิกไปไถนา ยังฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้เต็มหน้า ทนไขลาน หัวใจอยู่ทุกเวลา เพื่ออยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้า อีกนาน เธอปล่อยฉัน เก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ ฝากไว้ก่อนความสงสาร ไว้วันหนึ่ง โชคดีคงได้แต่งงาน ช่วยสอนเตือนบุตรหลาน อย่าทรมาน พลานหัวใจคน ยังฉันยังไม่ตาย ยังหายใจสบาย และยิ้มได้เต็มหน้า ทนไขลาน หัวใจอยู่ทุกเวลา เพื่ออยู่เป็นตุ๊กตา ให้สมน้ำหน้าอีกนาน เธอปล่อยฉัน เก็บความสงสารคืนไป แต่ถ้าจะให้ฝากไว้กับความสงสาร ไว้วันหนึ่ง โชคดีคงได้แต่งงาน ช่วยสอนเตือนบุตรหลาน อย่าทรมานพลานหัวใจคน